ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราก็ได้เวลาเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนไปก่อนเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เข้ามานะคะ ค่ะและวันนี้นะคะสมาชิกของเรานะคะก็จะมีน้องอะตอมนะคะ มีน้องซันค่ะ มีน้องนาดา มีน้องดรีม แล้วก็มีน้องอัลฟานะคะ ค่ะ วันนี้สมาชิกของเรามาเพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะตอนนี้สมาชิกของเราจะมีทั้งหมด7คนนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรียนไปก่อนเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เข้ามากันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูเฟื่องจะพาเด็กนะคะมาเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กนะคะค่ะและสำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กในวันนี้นะคะเดี๋ยวครูเฟื่องจะพาเด็กนะคะมาทบทวนอวัยวะต่างๆในร่างกายของเรานะคะค่ะสมาชิกของเรามาเพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะก็คือน้องแทนคุณนะคะค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรียนกันเลยนะคะบนหน้าจอของเด็กๆขึ้นเป็นรูปภาพหรือยังคะ
คือแล้วค่ะ
ขึ้นแล้วใช่ไหมคะค่ะทีนี้นะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กนะคะก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอวัยวะต่างๆในร่างกายของเรานั่นเองนะคะค่ะสวัสดีค่ะก้านตองตอนนี้
สวัสดีค่ะ
สมาชิกของเรามาเพิ่มอีกหนึ่งคนแล้วนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาดูอวัยวะต่างๆในร่างกายของเรากันเลยนะคะว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ
หนูพูดเนี่ย
มาดูอวัยวะที่หนึ่งในร่างกายของเรากันเลยนะคะอวัยวะตรงนี้เด็กรู้ไหมคะว่าเขามีชื่อว่าอะไรคะอันนี้เรียกว่าอะไรเอ่ย
ตองชื่อว่าอะไรคะตา
ตา
จะไปหา
อันนี้เรียกว่าตานะคะตาของเรานะคะจะอยู่ตรงนี้นะคะเด็กลองสังเกตดูสิคะว่าเด็กมีตาทั้งหมดกี่ดวงคะ
เดี๋ยวนี้ ตากี่ข้างสองข้าง
มีตาทั้งหมด2ดวงนะคะดวงตาของเรานะคะก็จะมีข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวานั่นเองนะคะเราจะมีดวงตาทั้งหมด 2 ดวงนะคะ
ใช่ใช่สองดวง แต่ข้างซ้ายอยู่ไหน ข้างซ้ายอยู่นี่ข้างขวาอยู่นี่ไหนข้างซ้าย
ตา จะมีไว้สำหรับไว้มองนะคะหรือว่าไว้ดูเวลาที่เด็กเรียนหนังสือเด็กๆก็จะต้องใช้ตาดูนะคะต่อมานะคะมาดูอวัยวะต่อมากันเลยค่ะอันนี้เรียกว่าอะไรเด็กๆรู้ไหมคะ อันนี้นะคะเราจะเรียกว่าหูนั่นเองนะคะ ไหนหูของเด็กๆอยู่ตรงไหนเอ่ย เด็กๆทุกคนมีหูไหมคะ หูอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะครูเฟื่องก็มีหูเหมือนกันค่ะ หูของเราก็จะมีทั้งหมด2ข้างนะคะ จะมีข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวานะคะ หูจะอยู่ด้านข้างของใบหน้าของเรานะคะ ค่ะและหูนะคะจะมีหน้าที่นะคะ มีหน้าที่ก็คือฟังนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆมีหูทุกคน เวลาเด็กๆเรียนหนังสือเด็กๆก็จะต้องใช้หูฟังด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆไม่ใช้หูฟังเด็กๆก็จะเรียนไม่รู้เรื่องนั่นเอง แล้วหูนะคะเขาจะมีรูหูข้างในตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆไม่เอาไม้หรือว่าเอาหลอดหรือว่าเอาของมีคมนะคะแหย่เข้าไปในรูหูนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเด็กๆแหย่เข้าไปนะคะ เขาอาจจะไปโดนแก้วหูทำให้แก้วหูแตกแล้วก็ทำให้เด็กๆเป็นคนหูหนวกไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทำความสะอาดหูด้านในนะคะ จะใช้ cotton bud นะคะ cotton bud เราใช้ปั่นแต่เราก็ต้องปั่นเบาๆนั่นเองนะคะ ไม่ทิ่มเข้าไปแรงนะคะ ต่อมาค่ะ มาดูอวัยวะต่อมากันเลยนะคะ อวัยวะตรงนี้เด็กรู้ไหมคะว่าเขาคืออะไรคะ อวัยวะตรงนี้นะคะก็คือจมูกนั่นเองนะคะ จมูกของเด็กๆอยู่ตรงไหนเอ่ย นี่ใช่ไหมคะ จมูกอยู่ตรงนี้นะคะ จมูกของเรานะคะ จะอยู่ตรงกลางของใบหน้านะคะ แล้วจมูกของเราก็จะมีทั้งหมด1จมูกนั่นเองนะคะ แต่ว่าเราจะมีรูจมูกนะคะ อยู่ตรงนี้เลยค่ะ รูจมูกนะคะ จะ มีไว้สำหรับให้เด็กๆนะคะ หายใจนั่นเองนะคะ จมูกเขาจะมีหน้าที่ ไว้หายใจหรือว่าไว้สูดดมกลิ่นต่างๆนั่นเองนะคะ เราก็จะใช้ตรงรูจมูกตรงนี้ เราจะมีรูจมูกนะคะ ทั้งหมด2รู แต่ว่าจะมีจมูกแค่1จมูก ทีนี้นะคะมาดู อวัยวะต่อมากันเลยค่ะ อวัยวะนี้เด็กๆรู้ไหมคะว่าเขาคืออะไรคะ อวัยวะนี้นะคะ เขาคือปากนั่นเองนะคะ ปากเด็กอยู่ตรงไหนเอ่ย ปากเราจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วในปากของเราก็จะมีอะไรด้วยคะเด็กๆ อันนี้เรียกว่าอะไรเอ่ย มีฟันด้วยใช่ไหมคะ มีปากแล้วก็มีฟันนะคะ ปากนะคะจะมีไว้สำหรับพูดคุยนะคะ สนทนาสื่อสาร แต่ว่า การที่เด็กๆนะคะ มีปากเด็กๆก็จะต้องพูดจาไพเราะด้วยนะคะ เพราะว่าจะทำให้เด็กๆนะคะ ปากของเราก็จะมีเสน่ห์นะคะ ถ้าเกิดว่าเราพูดจาไพเราะ ปากก็จะมีเสน่ห์ด้วยการที่ถ้าเราพูดกับใคร โดยการที่พูดจาไพเราะเพื่อนๆก็อยากจะมาเล่นกับเด็กๆนะคะ เพราะว่าเด็กพูดจาไพเราะนะคะ ค่ะแล้วปากนะคะเขาก็จะมีหน้าที่นะคะ มีไว้สำหรับรับประทานอาหารนะคะ เวลาเรารับประทานอาหารก็จะรับประทานอาหารทางปากนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีฟันนะคะ ที่คอยช่วยในการเคี้ยวข้าวนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะมาดูอวัยวะต่อมากันเลยนะคะ ค่ะอวัยวะตรงนี้นะคะ เราจะเรียกว่าแขนนั่นเองนะคะ ค่ะ แขนนะคะ เราจะมีทั้งหมดสองข้างนะคะอย่างนี้เลย แขนเราก็จะมีทั้งหมดสองข้างนะคะ ค่ะถ้ามีแขนเราก็จะต้องมีมือด้วยนะคะ มือเราก็มีทั้งหมดสองข้างเหมือนกันนะคะ โดยมือทั้งสองข้างของเราก็จะมีนิ้วมือด้วยนะคะ ในมือหนึ่งข้างของเรานะคะ จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5ในมือหนึ่งข้างของเราจะมีทั้งหมด 5 นิ้วนะคะ มือสองข้างมารวมกันนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 10 นิ้วนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับมือกับแขนนะคะ เราจะมีไว้สำหรับถือของนะคะ มือของเราก็จะมีไว้สำหรับหยิบจับสิ่งของต่างๆนะคะ แล้วเด็กๆก็มีมือไว้สำหรับเขียนหนังสือจากดินสอแล้วก็ระบายสีด้วยนะคะ ต่อมานะคะ มาดูอวัยวะต่อมากันเลยค่ะสำหรับอวัยวะตรงนี้นะคะ เราจะเรียกว่าขานั่นเองนะคะ ขาของเราก็จะมีทั้งหมดสองข้างเหมือนกันใช่ไหมคะ เด็กๆจะมีขาทั้งหมดสองข้าง แล้วก็มีเท้าด้วยนะคะ เมื่อเรามีขาเราก็จะต้องมีเท้าด้วยนะคะ เท้าของเราก็มีทั้งหมดสองข้างเหมือนกันนะคะ โดยเท้าของเรานะคะก็จะมีนิ้วเท้าเหมือนกันกับนิ้วมือเลยนะคะ นิ้วเท้า ในหนึ่งข้างนะคะ จะมีนิ้วเท้าทั้งหมด 1 2 3 4 5ในหนึ่งข้างของเราก็จะมีนิ้วเท้านะคะ ทั้งหมด 5 นิ้วเหมือนกันนะคะ นิ้วเท้านะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ มารวมกันก็จะมีทั้งหมด 10 นิ้วนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะให้เด็กๆนะคะหยิบหนังสือเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กเล่มนี้ขึ้นมาได้เลยค่ะ เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กนะคะจะเป็นเล่มสีเหลืองแบบนี้เลยนะคะ ค่ะเด็กๆหยิบขึ้นมาได้เลยนะคะ เจอแล้วใช่ไหมคะถ้าเด็กๆคนไหนเจอแล้วเดี๋ยวเปิดมาหน้านี้รอเพื่อนได้เลยนะคะ สำหรับหน้านี้นะคะก็คือหน้าที่25นะคะ หน้าที่25นะคะจะมี เลข25อาราบิกนะคะอยู่ด้านล่างฝั่งซ้ายมือนะคะ เลข25นะคะจะมี2นำ5นะคะ เลข2จะอยู่ด้านหน้าค่ะส่วนเลข5จะอยู่ด้านหลังนะคะ เด็กๆค่อยๆเปิดนะคะ เปิดมาหน้านี้ได้เลยแทนคุณเจอแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวรอเพื่อนๆคนที่ยังไม่เจอก่อนนะคะ ถ้าเจอกันทุกคนแล้วนะคะสำหรับหน้านี้นะคะเขามีหัวข้อเรื่องว่าต่อเติมใบหน้า ต่อเติมใบหน้านะคะพี่สิงโตเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะลากเส้นต่อเติมส่วนของอวัยวะที่หายไปให้สมบูรณ์นะคะแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนั่นเองนะคะ ค่ะเมื่อกี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับอวัยวะต่างๆในร่างกายของเรานะคะก็จะมีตา มีจมูกมีปากมีคิ้วมีหู มีแขนมีขามีมือนะคะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูในรูปภาพนะคะจะมีเด็กผู้หญิงแล้วก็เด็กผู้ชายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเด็กผู้หญิงคนนี้กันก่อนนะคะเด็กสังเกตดูสิคะว่าบนใบหน้าของเขามีอวัยวะส่วนไหนบ้างคะที่เขาขาดหายไปคะ มีอวัยวะส่วนไหนบ้างเอ่ยที่เขาหายไปคะ มีดวงตาใช่ไหมคะมีตาของเขาที่ขาดหายไปหนึ่งข้างนั่นเองนะคะเพราะว่าเราจะมีตาทั้งหมดสองข้างนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้มีตาแค่หนึ่งข้างแล้วก็มีตรงไหนที่เขาขาดหายไปอีกไหมคะ มีคิ้วเหมือนกันใช่ไหมคะคิ้วก็ขาดหายไปอีกหนึ่งข้างนะคะเดี๋ยวเราจะมาต่อเติมดวงตาของเขากันก่อนนะคะ ก็คือข้างนี้เลยเด็กๆวาดเป็นวงกลมตามครูเฟื่องได้เลยนะคะ เด็กๆวาดให้สวยๆกว่าของครูเฟื่องเลยนะคะครูเฟื่องใช้เมาส์ครูเฟื่องอาจจะวาดไม่ค่อยสวยนะคะ แบบนี้เลย ดวงตาของเราจะมีทั้งหมดสองข้างนะคะ เติมดวงตาให้เด็กผู้หญิงคนนี้ด้วยนะคะ แบบนี้เลย
มองเห็นแล้ว
ถ้าเกิดว่ามีดวงตานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเติมคิ้วให้เด็กผู้หญิงคนนี้ด้วยค่ะ เพราะว่าคิ้วของเขาหายไปนะคะหนึ่งข้างนะคะ แบบนี้เลย เด็กสามารถวาดเติมให้เขาได้เลยนะคะ มีตรงไหนที่เขาขาดหายไปอีกไหมคะ จมูกนะคะ จมูกเขายังไม่สมบูรณ์เลยค่ะ เราจะต้องเติมจมูกให้เขาสมบูรณ์นะคะ เพราะว่าในภาพเขามีจมูกแค่ครึ่งเดียวนะคะ แล้วก็ปากด้วยนะคะ ปากของเรานะคะ เวลาฉีกยิ้มกว้างๆนะคะ ก็จะฉีกยิ้มเป็นแบบนี้เลย แต่ผู้หญิงคนนี้เขามีปากแค่หนึ่งข้างแบบนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเติมปากให้เด็กผู้หญิงคนนี้ด้วยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เด็กๆเสร็จหรือยังคะ ถ้าเด็กๆคนไหนนะคะ ยังวาดดวงตา วาดคิ้ว วาดปาก วาดจมูกไม่เป็นเด็กก็สามารถดูของต้องเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ เด็กๆลองวาดดูนะคะ สวยไม่สวยไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราลองฝึกวาดนะคะ ค่ะทีนี้นะคะ บนใบหน้าของเขาก็ มีอวัยวะทั้งหมดครบเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเด็กๆสังเกตดูสิคะว่าเขายัง ขาดหายอวัยวะส่วนไหนในร่างกายของเขาอีกคะ มีตรงไหนเอ่ยที่เขายังไม่มี ตรงนี้เลยค่ะ หูนั่นเองนะคะ หูจะอยู่ด้านข้างของใบหน้านะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้เขายังไม่มีหูค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเติมหูให้เขากันก่อนนะคะ หูเราจะมีหูทั้งหมดสองข้างแบบนี้เลยนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้ก็มีหูครบเรียบร้อยแล้ว มาดูเด็กผู้ชายคนนี้กันต่อเลยนะคะ เด็กผู้ชายคนนี้เด็กๆสังเกตดูสิคะว่าบนใบหน้าของเขาขาดหายอะไรไปบ้างคะ ขาดหายดวงตาใช่ไหมคะ เขามีตาแค่หนึ่งดวง เพราะฉะนั้นเราก็จะมาวาด รูปต่อเติมดวงตาของเขานะคะ อีกหนึ่งดวงนะคะ ให้เขาให้สมบูรณ์นะคะ ค่ะเด็กๆค่อยๆวาดได้เลยนะคะ สวยไม่สวยไม่เป็นไรนะคะ เด็กลองวาดอวัยวะในร่างกายของเราตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ ดวงตาแบบนี้เลย ดวงตาของเรานะคะ เราจะมีตาดำตาสีดำนะคะ แล้วก็ตาสีขาวนะคะ มีตาดำแล้วก็มีตาขาวด้วยนะคะ จากนั้นคิ้วของเขาก็หายไปเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเติมคิ้วให้เขากันก่อนนะคะ แบบนี้เลย ก็อาจจะวาดไม่ค่อยสวยนะคะ ไม่เป็นไร เสร็จแล้วจมูกของเขาก็มีแค่ครึ่งเดียว เราก็จะมาเติมจมูกให้เขาให้สมบูรณ์ ปากของเขาก็มีแค่ครึ่งเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเติมปากให้เขานะคะ แล้วก็ลิ้นของเขาด้วย แบบนี้เลยค่ะ เด็กๆเสร็จหรือยังคะ ถ้าเด็กๆต่อเติมอวัยวะในร่างกายของเด็กผู้หญิงคนนี้กับเด็กผู้ชาย เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาระบายสีกันเลยนะคะ เดี๋ยวครูเฟื่องจะมาเริ่มระบายสี เด็กผู้หญิงคนนี้กันก่อนนะคะ ด้วยการที่เราจะมาระบายสีผมของเขานั่นเอง ครูเฟื่องจะให้ผมของเขามี สีดำนะคะ เพราะว่าเด็กๆเองก็มีผมสีดำเหมือนกันนะคะ ค่อยๆระบายผมของเขานะคะ เด็กๆค่อยๆระบายนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ถ้าเด็กระบายรีบนะคะ เขาก็จะออกนอกเส้น เพราะฉะนั้นเราจะค่อยๆระบาย เพื่อที่จะไม่ให้เขาออกนอกเส้นนะคะ ผมของเขาก็จะมีสีดำ ค่อยๆถูนะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆถูแรงระบายแรงนะคะ สีเขาก็จะออกนอกเส้น เพราะว่าถ้าเกิดว่าสีออกนอกเส้นแล้วเราจะไม่สามารถลบได้นะคะ เพราะว่ายางลบจะมีไว้สำหรับลบดินสอเท่านั้น ถ้าเกิดว่าเอาไปลบสีนะคะ ก็จะเปื้อนนะคะ หนังสือของเราก็จะเปื้อนนั่นเองนะคะ เด็กๆค่อยๆระบายนะคะ เอาคุณระบายสีผมของเขาใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเดี๋ยวครูจะมาระบายสีเสื้อของเขานะคะ ครูจะเอาเสื้อของเขาสีอะไรดี เอาสี น้ำเงินละกัน สีฟ้า ฟ้าเข้ม เด็กๆไม่จำเป็นต้องระบายสีตามครูเฟื่องก็ได้นะคะเด็กๆอยากได้เสื้อเขาสีอะไรก็สามารถระบายได้เลยนะคะ ค่อยๆระบายนะคะเดี๋ยวเขาออกนอกเส้น ทีนี้ก็จะ ระบายตรงคอเสื้อของเขาด้วยสีเหลือง ให้เขาใส่กระโปรง สีส้มละกัน เขาก็จะใส่กระโปรงสีส้ม แล้วก็ใส่รองเท้า เดี๋ยวต้องให้ใส่รองเท้าสีชมพู รองเท้าใส่เท้าสองข้าง เสร็จแล้วครูเฟื่องได้ระบายสีภาพเด็กผู้หญิงคนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวเฟื่องจะให้เด็กๆได้ระบายสีภาพเด็กผู้ชายเองนะคะเฟื่องไม่ระบายให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างนะคะ เด็กสามารถระบายได้เลยนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะให้เวลาเด็กๆนะคะได้ระบายสีให้เสร็จเรียบร้อยแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะมา ทบทวนอวัยวะในร่างกายของเรากันก่อนนะคะที่เราเรียนไปเมื่อกี้นะคะ อันนี้เรียกว่าอะไรคะ ตาอันนี้เรียกว่าตาใช่ไหมคะ แล้วอันนี้เรียกว่าอะไรคะ อันนี้เรียกว่าอะไรเอ่ย อันนี้เรียกว่าหู อันนี้เรียกว่าอะไรคะ อันนี้เรียกว่าจมูก อันนี้เรียกว่า อันนี้เรียกว่าปากนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือคิ้วนะคะแล้วก็มีแขนมีมือแล้วก็มีนิ้วมือนะคะ ตาหูจมูกปาก คิ้ว แขนอันนี้คือแขนมือแล้วก็นิ้วมือแล้วก็มีขาแล้วก็มีเท้านั่นเองนะคะ ค่ะเดี๋ยวก็จะให้เวลาเด็กๆนะคะได้ระบายสีให้เสร็จให้เรียบร้อยนะคะถ้าเกิดว่าเด็กๆคนไหนระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กๆก็อย่าลืมถ่ายภาพการบ้านส่งคุณครูด้วยนะคะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็ได้หมดเวลาแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะจากกันนะคะเดี๋ยวเพิ่งจะมาเก็บภาพสวยๆนะคะ1ภาพกันก่อนนะคะให้เด็กๆนะคะยิ้มสวยๆให้ครูเฟื่องคนละ1ทีนะคะ ค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังคะ วันนี้ครูเฟื่องจะมีฮัท พร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วครูเฟื่องจะเก็บภาพแล้วนะเด็กๆยิ้มสวยๆค่ะ1 2 3เด็กๆยิ้มค่ะ โอเค ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครูเฟื่อง
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เอาระบายสีให้